วันนี้มาเปลี่ยนกระถางนะคะ จากกระถาง 4 นิ้ว เป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ น่าจะเป็น 5.5 นิ้ว เปลี่ยนปีกกินรี หงสุวรรณ และก็พระนารายณ์นะคะ ต้นใหญ่ สังเกตดูรากนะคะ เลยก้นกระถางมาแล้วนะคะ รากสวย รากขาวสวยมากนะคะ หงสุวรรณก็สวย อันนี้ปีกกินรีนะคะ ต้นใหญ่มาก รากเต็มกระถางแล้วนะคะ น้องก็ใบสมบูรณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางกันวันนี้ วันนี้ใช้กระถาง 5.5 นิ้ว รองพื้นด้วยเศษใบไม้ ไปหาเก็บมานะคะ ใบไผ่ ใบ แอบกินไส้เดือนไม่ได้นะ มีไส้เดือนไม่ได้นะคะ ไส้เดือนดินที่เป็นอันตรายนะคะ ต่อต้นบอนของเราเลยนะคะ เดี๋ยวนางจะมากินบอนเราแน่นอนนะคะ นางไม่มีที่กิน นางมันกัดกินหัวบอนนะคะ ตามด้วยนะคะ จะใช้คล้ายๆสไตล์เกิลจีนะคะ แต่คนละยี่ห้อกัน อิมิดาโคลจีนะคะ สีม่วงๆโรยก่อน กันแมลง กันตัวหนอนอะไรต่างๆนะ เห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ รองพื้นก่อน มีไส้เดือนแล้วรอบนี้นะ ไส้เดือนตัวโต วันนี้เราจะเปลี่ยนหงสุวรรณละกันนะคะ นี่หงสุวรรณต้นใหญ่มาก หงสุวรรณดูรากเต็มแล้วคุณผู้ชมค่ะ รากเต็มเลย ดินออก น้องมีหน่อด้วยนะคะเนี่ยหน่อเล็กๆหนึ่งหน่อ ว่าจะเกะนะคะ ลองสิ เดี๋ยวล้างรากก่อนนะคะ ว่าจะแค่เอาหน่อออกมาแยกหน่อก่อน มีหลักฐานนิดนึงครับคุณผู้ชมค่ะ เราดูหน่อใกล้ๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวหาอะไรมาแคะหน่อ แคะหน่อหงสุวรรณก่อน รากน้องเยอะมาก พยายามสะกิดออกเบาๆนะคะ ไม่เป็นอะไร จะรอดไหมเนี่ยว้าย จะรอดไหมเนี่ยคุณผู้ชมคะดู ตายละตายละ ใจร้อนไม่ได้นะเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย มาลุ้นช่วยกันนะคะมาลุ้นช่วยกันนะคะ จะรอดหรือเปล่า ดินผสมใบก้ามปูนะคะดินขุยไผ่ ดินปลูกผสมผสมกัน ใส่ออสโมโคสนิดนึงนะคะ ช่วยเพิ่มปุ๋ยให้จะได้โตเร็วๆ บางเจ้าเขาไม่ใส่กันนี่ก็ใส่ไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้ก็ใส่ใส่ไป เสียงวัวก็ร้องและหิวหญ้าละ เรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะ เปลี่ยนเป็นกระถาง 5 นิ้วและหงษ์สุวรรณ น่าจะโตเร็วขึ้นนะลูก
길어진 밤에 안겨내 잔잔했던 하루에 다가온 널 기억해. 푸른 새벽 서로의 어두운 마음이 맞닿을 때 모든 게 눈부셨어. 어리고 어려서 사랑에 서툴러 우린 끝내 길을 잃고 헤매이다 깬 꿈만 같아.